สวัสดีครับ ผม Marnpin กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เห็นเป็นเรือนไม้สองชั้นน่านั่งมาครับ ร้านชาวเล นะครับ ใน เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวก็มาชมบรรยากาศแล้วก็อาหารกันนะครับ เก็บมาฝากกันตรงนี้ ตรงนี้ถนนอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
อันนี้มีซอยประสิทธิ์นะครับ อ๋อ
อันนี้คืออะไรคะ
หมูทอดใบมะกรูดค่ะ
หมูทอดใบมะกรูดครับ
อ๋อหมูทอดใบมะกรูดกับ
ปลาทรายทอดค่ะ
ปลาทราย
ปลาทรายทอด
คิดว่าผักอันเนี้ยน่าจะน่าจะหมดเร็วเราเอามาเพิ่มไหมคะ
ใบเหลียงผัดไข่นะครับ
ได้ได้ น้องคะ อุ้ยอันนี้ดูดี เดี๋ยวพี่ขอเอานี้มาเพิ่มนะคะ
นี่ร้านชาวเรือนะครับ อาหารไทยพื้นบ้านของคนนคร
อันนี้
ก็เบอร์โทร
ค่ะพี่ขอน้ำเปล่าไม่ใส่น้ำ
ศูนย์เจ็ดห้า สามสี่หก สองสองสอง ครับ
น้ำแข็ง
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีอะไรนะคะอันนี้
ปลาอินทรี
นี่อะไร
ปลาอินทรีคั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง
ปลาอินทรีคั่วกลิ้ง
อินทรีคั่วกลิ้งปลาอินทรีค่ะ
นี่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เอาหัว
หอมมาก
นี่ครับปลาอินทรีไข่
เรามีนั้นไหมคะถ้วยแบ่งอะค่ะขอถ้วย
หอมมาก
น่ากิน
แบ่ง อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอาถ้วยแบ่งเลยได้ไหมคะอ่า
ถามว่ามีใครไปบ้าง
ตักเลยครับตักเลย
ผักกูดผักกูด
อ๋อนี้ใส่โชนนะ
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกโชนนะ
คุณ
โชนหรือคุณที่นี่
อันนี้อ้อดิบค่ะที่เล้ง
อ๋อดิบนะ
เข้ากลุ่มยังคะ
เออ
จ้ะกำลังกำลังเลือก
นี่ แกงส้มปูไข่นะ
ส้มปูไข่
อืม
ที่ที่นครเขาเรียกอ้อดิบ
แกไม่ได้ขึ้นนะแกวางมือแล้ว
ในเรื่องแนวแนวนี้ต้องเป็นแต้วใช่ไหมจ๊ะ
เพราะว่าตอนมีเพื่อนที่อยู่นครค่ะเขาจะชอบติดคำว่านี้นี่ตลอดมันแบบว่ามายังนี่
ฮัลโหล ตกค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะไม่อยู่กลุ่มที่นั่นมีสาย อยู่อยู่ออนไลน์ออนไลน์
อยู่ออนไลน์ เดี๋ยว
ครับก็จัดการอาหารอยู่นะครับ ต้องจริงๆบรรยากาศร้านสวยมากครับทำเป็นไม้มีประดับตกแต่งสวยงามมากแต่ว่าผมตั้งค่ากล้องผิดนะครับ ภาพก็เลยไหวหมดใช้ไม่ได้นะครับจริงๆร้านนี้สวยมากนะครับ แต่งแบบเจ้าของรักงานไม้จริงๆนะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับใครสนใจก็ลองแวะไปได้ครับ